มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮุนเซนลั่นหวังจะเห็นนายกไทยเปลี่ยนไปใน3เดือน สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะ โดยแสดงความหวังว่าประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำภายใน3เดือนข้างหน้านี้พร้อมทั้งระบุว่าผู้นำคนใหม่อาจจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและไทยให้ดีขึ้นค่ะ คำกล่าวของสมเด็จฮุนเซนมีขึ้นในระหว่างการลงพื้นที่สร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลบริเวณชายแดนโดยท่านได้กล่าวถึงความขัดแย้งภายในของไทยที่ลุกลามและกลายเป็นข้อพิพาทกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมเน้นย้ำว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องปกติในเมืองไทย ผมหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีในกรุงเทพผมคิดว่าในมุมมองของผมน่าจะใช้เวลาประมาณ3เดือนก่อนที่จะมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แต่จากสถานการณ์แล้วอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำสมเด็จฮุนเซนกล่าว นอกจากนี้ยังกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพซึ่งนำพาประเทศไทยมาเกือบ10ปีว่าไม่เคยมีปัญหาใดๆกับกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนเน้นย้ำว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำหนดเป้าหมายระยะยาวเพื่อแก้ไขปัญหาโดยชี้ให้เห็นว่าแม้แต่วิกฤตการณ์เช่นนี้ก็ยังสะท้อนถึงพลวัตที่เปลี่ยนแปลงไปของยุคสมัยอีกด้วย อวยกันแบบหวานเจี๊ยบเลยค่ะฮุนเซนชี้บิ๊กตู่เป็นนายกเกือบ10ปีไม่เคยมีปัญหากับกัมพูชาขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ